โอ้ย มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ ผีบ้านผีเรือน เจ้าที่เจ้าทาง เจ้ากรรมนายเวร ฮ่าตาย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  มาคุยกันอยู่มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ มันเป็นแนวใด เดี๋ยวนี้ในชีวิต ก็เอาให้ตายเลยบ่เจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรเอ้ยแม่นแล้วซุมเจ้า เดี๋ยวบุดหนึ่งคุ้มได้ก็ดีคุ้มได้ก็บ่ดีเดี๋ยวบัดหนึ่งก็อึดเงินอึดคำ อยู่ อดตายได มาคุยกันเบิ่งอยู่เฮือนก็มีให้อยู่ ข้าวก็มีให้กิน ว้าย แม่นแล้วเจ้า หำซุมเจ้ากินทิพย์ เจ้าว่าเจ้าที่เจ้าทางก็กินทิพย์ ผีบ้านผีเรือนก็กินทิพย์ เจ้ากรรมนายเวรก็กินทิพย์ อันหมู่ซุมข่อยนี่ติปฏิสนคนธรรมดามันต้องใช้เงินซื้อได แม่นอยู่ดอก ว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวร จักไปเฮ็ดพิสังกันไว้แต่ชาติใดแต่ปางใด มันก็พอแต่ลดล่าว่าศอกในท้อนยามเฮ็ดบุญก็อุทิศบุญไปให้อยู่ ห่วย พ่อลดล่าว่าศอกพ่อเศร้าในเถาะ เศร้าเถาะ ซุมเจ้าก็ได้ ก็อย่าโพดอย่าโพ้หลายแม่เคยเนาะ เอาเจ้าคิดเบิ่งเอาได้ ก็แม่นข่อยตายเอา ข่อยตายบัดนี้ ย้อนหยังหากินลำบาก คันว่าเจ้ากรรมนายเวรเครียด เจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรื่องบ่สนับสนุน หำแน่ว่าบ่สนับสนุนกันบ่ส่งเสริมกันแล้วเนาะอืม ข่อยตายเด้ซะบัดนี้ ตายไปบัดนี้ข่อยเป็นผี เจ้าเกิดเป็นคนบัดนี้ให้เจ้าคิดเบิ่งอยู่บัดนี้ เฮาสิบ่จองเวรจองกรรมกันไปแบบนี้คู่ภพคู่ชาติเลยบ่ซั่น อันนี้เจ้าลองไปคิดเบิ่งเด้อ อืม ลองไปคิดเบิ่งเอาไปคิดเอาไปนั่งคิดนอนคิดปรึกษากันเด้อทั้งเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรผีบ้านผีเรือนเอาไปนั่งปรึกษากัน ก็แม่นข่อยตายเป็นผีซุมเจ้าเกิดมาเป็นคนบัดนี้ข่อยก็สิมานั่งจองซุมเจ้าได้บัดนี้ก็ข่อยก็สิเป็นเจ้ากรรมนายเวรเจ้าได้บัดนี้เออ มันก็บ่จบแล้วบัดนี้ มันก็บ่แล้วบ่จบบ่สิ้นจักเทื่อแล้วเฮาคือบ่มาสมานฉันท์กันซั่น อู้ ลองเอาไปคิดเบิ่งเด้อ ลองไปปรึกษาหารือกันเนี่ยมันบ่ไหวละไดเออ มาจองเวรจองกรรมไปสั่งกันกระดอกกระเดี้ยเฮือนก็มีให้อยู่ข้าวก็มีให้กินค่าน้ำก็บ่ได้เก็บค่าไฟก็บ่ได้เก็บค่าเช่าก็บ่ได้เก็บ แล้วก็บ่ได้ร้องขอเออบ่ได้ร้องขอว่าเจ้าต้องมาสถิตมาจองเวรจองกรรมซันนะอะนะ แม่นละวะอืมไปคิดเบิ่งเด้อมันทุกข์มันยากอยู่เห็นอยู่บ่นี่ ว้ายมันพอแต่ช่วยเหลือกันได้เป็นมิตรกันอโหสิกรรมต่อกัน หนุนให้ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง มันก็สิได้มีเงินไปเฮ็ดบุญให้ ถูกกหนามันก็จะได้เบิดเวรเบิดกรรมมันจะบ่ได้จองเวรจองกรรมกันเฮาก็สิได้เป็น เออ เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันแม่นบ่เอาบัดนี้อยู่ภพใดโลกใดเขาก็สิล่ำสิลือว่าโอ้ยเจ้ากรรมนายเวรอันคุณปนัดดาผีบ้านผีเรือนเจ้าที่เจ้าทางอันคุณปนัดดาเพิ่นใจดีแฮะ ชื่อเสียงเฮาก็สิโด่งดังยุคนี้มันยุค ไอ จี นะคะ ห้าจี นะคะ เจ้าที่เจ้าทาง บ้านไหนๆเขาก็คุยกัน say hello ไอ จี ค่ะ สมัยนี้นั่น เพิ่นหมดยุคที่จะไปวาบไปนั่นวาบไปนี่เบิดยุคที่สิมาโผล่แบบว่าจองเวรจองกรรมกันแล้ว เออ เอาไปคิดเบิง ถ้ากันนี่ส่งเสริมให้รุ่งให้เรื่องนี้เนี่ยมันสิมีเงินนี่แนวเฮือนจะได้อลังสางเจ้าที่เจ้าทางมาผีบ้านผีเรือนมาก็โอ้ยเฮือนนี่สวยของกินเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยส่งเสริมค่ะ หมดยุคจองเวรจองกรรมแล้วค่ะ เจ้ากรรมนายเวรก็เหมือนกันนะคะ เอาไปคิดพิจารณานะคะ ไม่ได้ลบหลู่หรือดูถูกนะคะ แต่เอาไปพิจารณา เปลี่ยนจากจองเวรจองกรรมนะเป็นส่งเสริม ดีกว่าไหม เออ มันจะได้ดีขึ้น อันนี้ฝากให้คิดเด้อบ่ได้ลบหลู่เด้อจ้า บ่ได้ลบหลู่ใดฝากให้คิด เอาไปคิดเบิ่งเด้อ ก็มัวแต่จองเวรจองกรรมกันอยู่ขึ้นนี่ก็บ่แล้วจักเทื่อแล้ว มึงสั่งกูกูสั่งมึงทุกภพทุกชาติเกลียดกันอยู่แบบนี้ ตายค่ะท่านบ๊ายบายเห็นบ่ได้นั่งเงียบผางงอกๆนี่ส่งเสริมนี่ค่ะ ส่งเสริมเจ้ากรรมนายเวรเอออโหสิกรรมได้แล้วค่ะ จับมือกันสมานฉันท์เดินไปข้างหน้าด้วยกัน เขาจะได้ล่ำจะได้ลือว่าเจ้ากรรมนายเวรคุณปนัดดาใจดี ผีบ้านผีเรือนของคุณปนัดดาใจดี เจ้าที่เจ้าทางใจดี อืม ฝากไว้ให้ไปปรึกษากันเด้อ ไปปรึกษากัน หนุนค่ะหนุนเศร้าจองเวรจองกรรมค่ะ หนุนค่ะ ได้ยินเบิดอยู่บ่คะเอา